ยังได้คือได้ยินเอื้อยแต๋วเราคือนี่เราสิไปเบิ่งดิน
จังว่าแล้วเตียงก็รอถ่าทางบ่เตียงอยู่
แม่น นี่แหละเราเราถ่าทางบ่เตียงอยู่นี่
จักเพิ่นสิไปจักโมง
เออ
ว่าเพิ่นว่า จักหน่อยว่าก็ยัง
แต่ว่าจักหน่อยจักจักสิหน่อยจักใดแล้วยังบ่ได้คุยกันนะ
แม่น
ได้ยินแต่สาวแต๋วเว้า
อืม ดินบ่อนเจ้าสิไปเบิ่งกว้างเติบบ่อ่าบ่อนเจ้าไปเบิ่ง
กว้างอยู่
จักเม็ดคูณจักเม็ด
บ่ทันรู้
บ่ทันฮู้
โดย
เออแต่ว่ากว้างอยู่เนาะ
โดยกันแล้ว
อ่า
โอ้
คน
อันเจ้าของดินนะ
แม่นกับพ่อบ้าน
เออ อย่าว่าซั่นว่าซี่ดอก
เออยังรอทางอ้ายเพิ่นบัด
จักหมื่นน่ะนะ
สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปด
โดย
เออ โอเคเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเปิดภาพขึ้นมาในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะกะ อ่าอยู่บ้านดงมักยางเด้อเนาะพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็ถือว่าบรรยากาศดีพอสมควรเนาะลมวอยวอยพี่น้องเอ้ยเดือนสิบเอ็ด สิบสองเกี่ยวเข้า อ่าลมเย็นห่วยๆเนาะ อ่ามีแต่ว่าหัวลมออกก็ระมัดระวังอ่ารักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้เนาะอ่าไข้หวัด อ่าหนาวอ่าเป็นไข้เป็นหนาวหลายเนาะ โดยเฉพาะเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยช่วงโอ้ย ขี้มูกตันดังกี้ก้ากี้ก้ากแล้ว ฮะก่อนอื่นก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขูสู่คน บ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อจังใดเนาะก็เข้ามาเบิ่งมาชมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจทางบ่าวต้าในเด้อพี่น้องเด้อเนาะพอมีกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็เนาะอ่ามุ่งหน้าขึ้นไปหาทางสาวต้าทางน้องโมเพิ่นพุ่นละ เฮือนสาวต้าก็เป็นจังใดเนาะเฮือนครัวเพิ่นแล้วแล้วบ่เมื่อวานนี้เขาลุงสร้างขึ้นไปอยู่ได้ แต่ว่าเมื่อวานนี้บ่ได้ขึ้นไปนำเขาลุงสร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็พอดีละมื้อนี้ขึ้นไปอัปเดตให้เบิ่งก่อนซั่นเนาะก่อนจะขึ้นไปพุ่นก็ อ่าแวะหาทางครอบครัวอ่าเอื้อยแตวเพิ่นก่อนเนาะพอดีว่าขี่ไล่หลังกันขึ้นมากับ ไอ้เชียงแล้วก็สาวบุญพี่น้องเอ้ยโอ้ยทางเอื้อยบุญแล้ว อ่าอยู่รถพุ่นเนาะ อ่ามื้อนี้คือได้ยินว่า อ่าสิซื้อที่บ่มื้อนี้เนาะสิซื้อที่ซื้อทางให้ทางเอื้อยแต๋วแล้วบ่ ทางบ่อต้าเองก็หางเข้ามามื้อแรกได้อพี่น้องเนาะยังบ่ฮู้ อ่ารายละเอียดอีหยังพอผลึกดอกเนาะอ่าเห็นแต่ทางเขาไอ้อ้ายเพิ่นเนาะเขาเอื้อยเพิ่นเข้ามาหลายอ่ามื้อแล้วล่ะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวสิเข้าไปทักทายสบายดีอ่ากับเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อ่ะแต่ฉันกับพุ่นละเนาะเดี๋ยวไปหาทาง อ่าเอื้อยเพิ่นก่อนเนาะ วันนี้ก็มาสองคนอ่ากับ บ่าวเวียดพี่น้องเอ้ย โอ้นี่บอกกระท่อมเพิ่น เออเนาะโอ้เตียงเพิ่นก็หนึ่งสองสามสี่โอ้ยสามอันสี่อันพี่น้องเอ้ย เห็นในทางอ่าเขาไอ้เตียงแล้วหามแยะแยะมาอยู่มื้อนั้น เอา ยังบ่ได้ปิดห้องรถอยู่เนาะ โอ้เอาสวัสดีไอ้
โอ้ โอ้สบายดี
โดย
แล้วจะจบจอบที่ช่องมาแท้บ่
โยเนาะ อ่า มารู้จักลังใดเป็นลังใดนี่วะ
เอายังอัดครั้งแรกบ่นี่
ครั้งแรกเลย
อ๋อ
อ้าว
โดยเนาะ
เออ
ครั้งแรกบ่นี่อ๋อ
<laughs> โดยสบายดี อ่า เมื่อคืนเฮือนชาวต้านั่นก็ได้ยินแต่เอ้ยบุญแล้วเปล่าอ่าว่าทางเวบอลนั้นขายข้าวไว้ชัด
แม่น
เออ
อ่าก็เลยเอาไปวะ แวะเข้ามา เบิ่งก่อนหน้า เป็นยังไงคือได้ยินเอ้ยแต๋วเราคือนี่เราสิไปเบิ่งดิน
จังว่าเราเตียงก็รอถ่าทั้งมาเตียงอยู่
แม่น นี่แหละเราเราถ่าทั้งบ่เตียงอยู่นี่
จะเพิ่นสิไปจังโมง
เออ
ว่าเพิ่นว่า จักหน่อยว่ากันยัง
เออจังหน่อยจังจักสิหน่อยสบายแล้วยังไม่ได้คุยกันนะ
แม่น
ได้ยินแต่สาวแต๋วว่า
อืม อืมแต่ว่าพวกมึงนึงนี่น้องก็แชทหาอยู่ทางไอ้เตียงเรา เรายังบ่ได้ออกมาทำได้
เป็นว่าไง
อ่านั่นก็พระอาจารย์ให้ไปฮับเครื่องฮับเคียงอยู่มุกดาหารนี่แหละ
อ๋อ
อ่าแต่ว่าอ้ายเราว่าโอ้เนาะยันยันยากอยู่เด้อเราว่ายันบ่ได้ไป
เพราะว่าเราต้องมาพี่เด้
นะ แม่นแม่นแม่นอ่า
นี่รอถ่าเราอยู่นี่ยังยังบ่เห็นออกมา
เคลียร์เคลียร์เวียกทางนี้ก็เด้อน้องเด้อเราว่านะ อ่าอ่า
อ
แล้วก็ไปืหาทั้งสาวแต๋วแล้วบ่
ม
ยังได้อ่า ยังอ่าบ่ได้ทักทายสบายดีกับเพิ่นอยู่หั่น
บ่
ฉันก็เดี๋ยวสิเข้าไปหาแล้วก่อนเด้อซะเด้อ
ครั้งแรกช้ำเนาะ โดยครั้งแรกช้ำเนาะมึงดู
โดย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 
โดยโดยเนาะโอ้
โดย
ไปเข้าไป
ย นี่เฮือนไม่ทานนี่
เพื่อนของไอ้เทพเงินกระเป๋าเนาะ
เฮือนเป็นเป็นระเบ้าของสแตว
อืม
แล้วก็แยก
แล้วก็
เบิ่ง
กัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสะเลาะเบิ่งก่อนเด้อ
เออรอรอรอเบิ่งก่อนก็ได้แล้วก็จะไปเยี่ยมเพิ่น
อืมเนาะ <laughs> โดยสวัสดีเด้อ <laughs> โอ้ เป็นบ่าวของงานสาวแตว เออ เออเออ ได้เพิ่นพี่น้องเนาะ กล้วยลองแรงลองแรง มาจ้ะเนาะอ่าเดี๋ยวงูมาทาง เพื่อนอันสาวแตวเพิ่นก่อน อืม
เรื่องมาจุดพักเนาะโอ้ยไอ้เตียงเฮ็ดแล้วบาดนี่
ได้ยินแต่เสียงแว่วๆอยู่
นอนนำกันจะคนจะกระตุกน้อยๆนี่
โอ้ ไอ้เด้เอ้ยแตวนี่เนาะ
พ่อกับแม่
ป้านี่ขอนไม่งิ้วบ่นี่
เด้อ
ขอนไม่งิ้วใหญ่บ่นี่
แต่ลูกโฟมลูกโฟมแท้ดิ
มีแกนมันนี่ห้อยคักแล้วแหละแกนไม่งิ้วนี่ ป้าเตียงเก่าเพิ่นบ่นี่ฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เงินบ่ดีเนาะ
อุ้ยห่างบ่ย่วงอยู่
อันนี้เนาะบ่ได้ละมุงให้มื้อน่ะไม้ก็ไม้เอ่อปลอดสารพิษดีดอนี่เนาะ มีแต่ไม้เป็นตาปล่อย
ใช่แหละ เอ
สิฮักเลยเดียวนี่ข่อยจับ
อ ไหนเราบ่เวียดพากันจมยัง
เบิ่งนี่สิฮักหมดเลย้
โอ ยเนาะเอาสบายดีเด้อเนาะ
โคตรโพดดอกโดยโดยสบายดีสบายดี
โอ้ยเพิ่นเข้ามาก่อนรถตรวจสอบมาไม่
เบิ่งนี่
ฮักแล้วท่าน
แต่ว่าไอ้เตียงเป็นโทษแล้วแล้ว
เป็นอะไร
เนาะเฮือนเราฮัก
เออเนาะ
หุ่นใดลุมหุ่นใด
เออ เอ
เข่ามันนักเข่า
อเสียงฮัก
เอาไว้เจ๊
อ่ะเสร็จเนาะหาทางบ่เวียดเพิ่น อ่าจับกล้องให้เลยแน่เนาะเนาะขออนุญาตนี่ไหม
โดยโดย
ว่าไปจะได้คืออ่า อันตั้งอยู่นี่จะโดนแล้วบ่
เลย
เออบ่แบบบ่เปลี่ยนบ่หยังเลยเนาะ
อย่าไปเด้อเฮงนะหมอตา
คือว่าเข้ามาลูกไม่จะค่อยลายอยู่สิดอก ใต้เฮือนเจ้าเฮือนนายได้พี่น้องเอ้ยก้มอยู่
แม่นนะ
อืมมายังเถอะเอ้ยนี่
เครื่อง
เครื่อง
เลย
เออออกออกมานอกมีไม่ได้จ้ะ
กับข้าว
บอกไปเบิ่งนั่นแล้วชื่อกินนี่
เออ เออเอออย่าว่าสั้นว่าซี่ดอกพี่น้องเนาะเป็นเทื่อแรกบ่ต้าก็ได้ที่เข้ามา
แม่
เคยเข้ามาเทื่อ ก็คุ้นหน้าอยู่บ่
คือเคยเห็นอยู่บ่
เคยเห็นอยู่
ฮะ เคยเห็นอยู่
เลย
เออ
เอ
แต่บ่รู้ชื่อ
อ
แต่บ่รู้ชื่อ
เออ
เลย
เออ
อย่าว่าสั้นว่าซี่ดอกเฮ็ดจังได๋จะคือฮู้จักกับไอ้เตียง
มีคนแนะนำเพิ่นมา
เออมีคนแนะนำเพิ่นมา
เลย
เออเออมามามาฉันนั่งนั่งนั่งอยู่เตียงนี่เป็นหยังอันนี้เตียงเพิ่นตะกี้ได้เนาะ
เลย
โอ้เนาะ
ฟ้าโทระวังเด้เนาะ
อันตราย
ประหยัดไหมเนาะเอ้ย
อันตรายแล้วอ่ะ
เลย
เฮ็ดได้คือว่าอันตราย
ยันสิเกาะ
ยันฮัก โอ้ยันเฉียนยันเฉียนเกาะ <laughs> เนาะสบายดีทาง เอฟ ซี ทางบ่าวเวียดนามพี่น้องเอ้ย เออกะ อยู่นี่แต่โดนแล้วบ่เอ้ย
ประมาณสองปี
โอ้สองปี
ข้อยหาก็มาได้ปีหนึ่ง
เออเออ คือได้ยินว่าสิชื่อที่ชื่อทางใช่บ่
เลย
เออแต่ว่าจังไดฉันได้และอันแบบว่าหาบอนที่ชื่อนะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เลย
เออ
อ่าว่า
อ่าแสดงว่า สิลงมือชื่อมื้อนี้เตี้ยใช่
แม่น
เออเนาะเพราะว่าถามเอ้ยบุญคือนี่ว่ายังถ่าไอ้เตียงอยู่ว่าซั่น อ่า ดีใจน้ำเด้อซะเด้อเนาะ
เลยใจหลาย
<laughs> อ่าแล้วก็ใช้ชะลูกน้อยได้จ้ะคือบ่เห็นนะ
ไปนำพ่อ
อื
พ่อเฒ่า
มไปนำพ่อเฒ่า
เลย
บัดพ่อของเพิ่นได้จ้ะ
อย่าห่างกันแล้ว
โอ้อย่าห่างแล้วอ่าอ่าอ่า
เลย
นี่นะอาศัยอยู่ดินของ
แม่เฒ่า
ของแม่เฒ่าก่อนเออบัดนี้นะสิได้ดินของเจ้าของก็สิไปอยู่พู้นแล้วบัดเนาะเอื้อยเนาะ
เลย แม่น
<laughs> เจ้าจักปีก็เจ้า
สามสิบ
เออเอื้อยแล้วใช่
เลย
แต่ว่าเตียงนี่ห้อยได้หลายอันเลยเนาะคอได้กว่าจากอันก่อนนี่
สี่อัน
เอาแล้วมามื้อเดียวชาพอแล้วบัดนี้
โยมันหลายอันโพดสิดอก อ่าใช้จะปิ้งปลากินเบิดแล้วบ่เห็นบ่แสนชื่อมากแล้วเนาะห้อยบ่ชื่อมากก็ยาวฉันมันหลายโตแล้ว
เออ
กินบ่ไหวเนาะเอ้ย
โดยปัน หลายเฮือนอยู่
เอ
เออ
คนละครึ่งโต
อคนละครึ่งโต
เลย
ห้อยแสดงว่าใจดีได้ฉันเนาะ บัดเป็นข้าวเป็นหยังเด้ซั่นอ่าพอได้อยู่ได้กินอยู่บ่ช่วง
โดย
เออทางเขาอ้ายเพิ่นแหละเนาะซื้อมาให้นำอ่าได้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 จักสอบแหละ
โดย ไปสองสอบ
สองสอบ
โดย
เออข้าวสารอันข้าวเหนียวเฮานี่
โดย
เออเออเอออ่าอยากอยากกินอยู่บ่ข้าวเจ้า
อยากอยู่
อยากอยู่เนาะเพราะว่าติดรถมีอยู่เนาะพี่น้องเนาะอ่าข้าวข้าวเจ้ามีอยู่นะบ่ได้แต่ว่าข้าวเหนียวบ่มีพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> เดี๋ยวสิแบ่งปันในทาง อ่าเอื้อยเพิ่นพอได้หุงซั่นห่วยเนาะแกงหน่อไม้ขึ้นฮ้อนนี่บ้า
คักก็แหละ
อ่าก็หุงใส่ ดินบ่อนเจ้าสิไปเบิ่งกว้างเติบบ่อ่าบ่อนเจ้าไปเบิ่ง
กว้างอยู่
จักเม็ดคูณจักเม็ด
บ่ทันรู้
บ่ทันฮู้
โดย
เออแต่ว่ากว้างอยู่เนาะ
โดย
อ่า อยู่นำบ้านนี่บ่หรือว่า
นำบ้าน
เออ เพราะว่าคืออ่าตอนเข้ามาคือว่าเห็นเห็นย่างแงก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 ไปพุ่น <laughs> อ่า
ว่าอันพอมาขอมาเห็นคนหลายคนเลยเนาะว่าตาเนาะอยู่หน้าวัดนั่นเด้
เอออยู่บ่หันบ่
แม่นแล้วว่าหน้าวัดหั่นแล้วว่า
เอออ้าวสัตว์
โดย
<laughs>
อ่าอยู่หันแล้วสันเนาะ
เออเพิ่นรวมตัวกันแล้ว
โอ้
คน
อันเจ้าของดินได้
แม่นกับพ่อบ้าน
เออ
ตัวยังรอทางอ้ายเพิ่นบัด
อย่าว่าซั่นว่าซี่ดอก จักหมื่นน่ะ
สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปด
โดย
เออเนาะเอากวงหอมจำใดกระทาเบื้องทาง อ่าช่องอ้ายเพิ่นเอาลงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าเพราะว่าเทื่อแรกคือบ่ต้าเว้าเลยเนาะหากว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆได้อพี่น้องเนาะเพราะว่ายังบ่จักอีสังได้
โอ้
อ่าก่อนสิฮู้จักกับไอ้เตียงมันก็มีคนแนะนำเข้ามาว่าซั่นเนาะ อ่าแต่ว่าเบิ่งในช่องอ้ายเพิ่นมื้อนั้นน่ะคือว่า อันขอบใจอ้ายอันช่างเกาะเพิ่นชื่อช่างเกาะที่เขาพาเข้ามานะ
น้าสาว
บ่นะผู้ชายได้ยินไอ้เตียงว่าผู้ชายได้
อ้ายจ่อย
เออจักว่าแม่นจักเนาะไอ้จอยอ่ายันแม่นแล้วยันไอ้จอยนั่นแหละ
โดยน้าบ่าว
เออ
โอ้
ไอ้เตียงนำเราเข้ามาเนาะเออได้ยินว่าอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ากระตูบเล่านี่แล้วพี่น้องเนาะลมมานี่ห้วยยันหอบเลิงเจิงโลดจัง
โอ้ยซั่นแล้วก็บ่ฮุบผ้ายางให้เตียงแล้วมื้อนั้นเนาะ
อ
<laughs> โดย
อ้ายเรามุงให้คักๆก็ลื้อเฉย
ืม อ่าอ่าแบบฝนตกมานี่ก็โอ้ยคดอยู่นอนอยู่แหละเนาะเอ้ยเนาะ
บ่ไปนอนเรือนแม่เฒ่า
เอออยู่นี่บ่กล้าแล้วแม่นบ่
เปียกหมด
โอ้ยเปียกเบิดติ
เปียกหมด
อ่าอ่า บ่แล้วก็ซุมเจ้าเฮ็ดไปชังเกาะอันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
รับจ้างทั่วไป
โอ้ยันว่าแบบว่ามีเวียกอัน แบบจ้างอยู่บ่มีเนาะไปเรื่อยๆลูกนะหางมีคนหนึ่ง
โดย สอง
เออสองแล้ว
โดย
เออผู้หญิงเบิดบ่หรือผู้ชาย
ผู้ชายทั้งสอง
เออผู้ชายสอง
ดีแล้วได้คนไถไร่ไถนาเนาะ
อืมแม่จักจักปีแหละเอ้ย ผู้ชาย
คนแรกเก้าปี
โอ้ผู้
คนสองเด้
คน ปีห้าเดือน
หนึ่งปีห้าเดือน
อืมแสดงว่าห่างอยู่ซะเนาะห่างห่างกันอยู่
แจงว่าแล้วนี่ก็ นี่ก็ผัวก็บ่ได้ดนเด้พังเว้าเนาะ
อ่า
คนละพ่อ
โอ้คนละพ่อ
คนละพอ
โดย
เอ้ามานแท้
<laughs>
<laughs> อ่าแต่ว่า
เออ
อ่าจักสิว่าจั่งใดเนาะถ้าฮอดนิ่งฮอดแนนมันอีกก็เว้าบ่ได้เลยเนาะอ่ายังมีอีกอยู่ได้เพราะว่ายังเราก็ยังน้อยยังหนุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
เราคนตัวน้อยเนาะ
<laughs> อืมแต่ว่าเรื่องลูกนั่นแหละเนาะอ่าเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นนี่บ่อยากให้แนะนำออนไลน์ลูกอ่าประมาณสามคนเนาะ
โดย
สามคนสองคนโอเคเพิ่นว่านะอ่าเฮามันหลายหลายมันก็ลำบากเฮาตอนเขายังน้อยเนาะอ่าแนวเลี้ยงแนวเบิ่งเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นน้ำเป็นในก็โอ้ยบาดนี่เนาะเพียบอ่าทางเขาอ้ายเพิ่นซื้อมาให้เนาะเออแต่ก่อนนี่ไป
โดย โดย
กินบัดเนาะ
กินน้ำสร้างบ่
แม่น
เออไปกินน้ำสร้างเพราะว่าบ่ต้าก็อ่าบ่จักฮอดบ้านดงบางอย่างพี่น้องเอ้ยโชเลกันอยู่กับบ่าวเวียดเมื่อวาน
นี่ก็ถามไทยกันเรื่องทางเนาะ
เห็น เห็นเอื้อยบุญวับลงมาเนาะไอ้เสียงวับลงมาพี่น้องเอ้ยอ่ามือคือเทือนชาวต้าก็ว่าแวบอนขายข้าวหันว่าแม่นแล้วบัดนี้ว่านํเข้ามาได้พบได้พ่อพี่น้องเอ้ยชาวแตวอ่ากอไผบ้านเนาะ
โดย
อืมใจยากบ่นี่
เออ
<laughs>
เอื้อยแตวกอไผบ้านแต่ยังบ่ได้พบกับเขาอ้ายเพิ่นนี่โอ้ถือว่าลำบากที่สุดเนาะ
ลำบาก
อืมครั้งแรกเลยบ่ที่ได้รับการช่วยเหลือจากอ่าไอ้เตียงเพิ่น
แม่น
เออถือว่าบ่เคยมีผู้ใดเข้ามาจักเทื่อเนาะ
โดย บ่เคยมี
เออแต่ว่าในหมู่บ้านนี่ก็เคยมีอยู่บ่แบบว่าผู้นั้นผู้นี้ได้รับการช่วยเหลือ
บ่เคย
บ่เคย
ก็เคยอยู่เรือนหลังนี้
เออ โอ้เฮือนหลังนะ
โดย
โอ้อันทีมทีมงานได้จากเขานะ
เพิ่นว่าบ่ยาว
โอ้ถือว่า
บ่ยาก
โดนแล้วซะเนาะ
แบบ
โดน
สบุน
โดนเติบไปได้เบิ่งสภาพเพื่อนจน
โดยแต่โควิด
ปูป๊า
อ๋อ
ดตั้งแต่เฮ็ด YouTube ใหม่ๆพี่น้องเอ้ยเออนอกนอกจากเพื่อนเจ้าแล้วยังยังมีครอบครัวได้อีกแน่ฉันที่ว่าคิดว่าเออยังยังขัดสนอยู่สินะ
ก็มีอยู่
มีอยู่บ่
มีป้า
ฮะ
ป้าเฮียเป็นเอื้อยของพ่อ
ป้าเยะ
โดย
อยู่ทางใดอันนี้นะ
เรือนอยู่พู้น
เออ
เป็นแม่หม้าย
โอ
เออเออ
ลูก ลูกบ่มี
้
ลูกบ่มีแล้วเฒ่าแล้วบ่
ก็ประมาณห้าสิบหกสิบ
อืมป้ายะ
สิบหกสิบปี
เนาะป้ายะ
ไป ป้าเฮีย
ป้ายะ
ไปเยะ
เอออยู่อันหมู่บ้านของเจ้าเป็นเป็นคนผู้ไทยบ่หรือว่าแบบใดคือว่า
ลาวเทิงบ่
โดย
โอ้อ่าๆๆๆ
ตัวเขตนี้ส่วนมากมีแต่ลาวเทิงเนาะขอ
ทาง
แม่น
อนุญาตนำหลายๆพี่น้อง
อ่า
แต่เซโนขึ้นไปพู้นฮอดเซโปน
เอ้ย
โอ้เพราะว่านี่เด้บ่าวเวียดเพิ่นก็เป็นเคยคนอยู่บ้าน
พบตาลคนง่อย <laughs> เว้าสู่เอ่อแม่ตู้เราพังเราจนหัว
เออโคกตาลโพนง้อยนี่ อ่า
<laughs>
นี่แหละนี่เนาะก็บ่ไกลกันปานใดพี่น้องเอ้ยอ่าแต่ว่าเราเราอยู่กับไผกัน
โดย อยู่ผู้เดียว
อืมอยู่ผู้เดียวอืมๆๆอ่าเอ้ามีหยังก็ถามไทยกับเอื้อยแต๋วถ่าเด้อเดี๋ยวข้อยไปย่างไปเอาข้าวเจ้ามาให้เลาก่อนเนาะ
เออเนาะ ไปเนาะ
อ่าอ่า
คือเว้าหั้นแหละ เอ่ออดใจจดใจจ่อแล้วมื้อนี้เนาะใจก็สิหลุดสิขาดแล้วบ่จัก
โดย
<laughs> หัวใจเต้นตุบๆบ่จักแล้วบาดทีนี้เนาะอ่าฮอดมื้อนัดมื้อหมายแล้วแต่ก่อนก็คิดอยู่บ่เอื้อยว่าสิมีมื้อนี้
โดย นี่ บ่คิด
บ่คิดเลย
โดย
เป็นจั่งใดแต่หลังจากที่ได้ยินเพิ่นเว้าว่าสิซื้อดินให้ความรู้สึกในตอนนั้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
โดย นอนบ่หลับ
นอนบ่หลับโอ้
โดย <laughs>
คืนนี้ได้หลับอยู่บ่
หลับๆตื่นๆ
หลับๆตื่นๆเป็นจั่งใด
คิดอยู่
เอ่อคิดน้อยคิดใหญ่อยู่เนาะเหนื่อยเด้ว่าซั่นสิได้อยู่บ่ว่าซั่นเนาะ <laughs> แต่ว่าในที่สุดก็เป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะอ่าเรื่องที่เรื่องทางพี่น้องเอ้ยสิได้
โดย
นี่ต้นมะกอบ่นี่เนาะ
หรือ หือ
ต้นมะกอไปจักนี่
แม่นบ่
บ่แม่น
มายันว่าเจ้าเนาะยันว่าต้นมะกอ อ่าได้เข่าอ่าถุงน้อยหนึงพี่น้องเนาะห้ากิโล
โดย
หวายได้โดนเติบได้นี่เอาอ่าหูงนี่ก็ได้อ่ะเนาะ อ่า
โดย
โดยโดยเอ้ย อ่าพอได้หุงได้นี่สู่ลูกกินพี่น้องเนาะถือว่าตั้งแต่ยังบ่ได้มีผู้ใดเข้ามาช่วยเหลือนี่ก็แม่นหามื้อกินมื้อ อ่าหาหน่อไม้ขายบ่เอ้ย
เปลี่ยนข้าว
โอหาหน่อไม้แลกข้าว
โดย
เอ
ส่วนหลายสิบ่ได้ขาย
อ แต่มีอยู่บ่ถึงขั้นว่า ขาดแรงขาดงาน
ก็มีอยู่
เคยบ่เออเออเออ
เคย เคยแบบว่า
อ่า
แบบตัวบ่สบายตัวไปบ่ได้
เออ
พ่อก็ ยากหลาน
เออเออก็เลย ไปบ่ได้บัดนี้
โดย
อ่าก็เลยอด อ่าอ่า ลูกผู้น้อยแหล้วเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ก็หานำบ้านให้ลูกกิน
เออหาเที่ยวกลางบ้านหันยาแหล้วเนาะ
โดย
อ่าเอาบัดนี้ก็ ขอให้เนาะอ่ามีอ่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเข้ามาช่วย อ่าเอื้อยเพิ่นหลายๆพี่น้องเนาะพออ่าหลุดพ้นจาก อ่าความลำบากเพราะว่าหลายครอบครัวเนาะก็ได้รับการช่วยเหลือ อ่าหลายพอสมควรอยู่แต่ว่าเอื้อยแต๋วเรานี่ถือว่ากำลังเนาะพี่น้องเนาะกำลังพี่น้อง
โดย
อ่าไปใช้มาแต่นาเพิ่นบ่
เกี่ยวข้าว
อืมแต่ว่าอ่าบัดทางอัน ผู้รักผู้ใหญ่ผู้ที่เพิ่นนั่นเพิ่นที่ที่เจ้าอาศัยอยู่เพิ่นเพิ่นก็บ่มีไร่มีนาพาเฮ็ดบ่
โดย บ่มี
เออเนาะยันว่ายันว่ามีไร่มีนาพอได้แก้แต่ว่าบ่กุ้มนะ บัตรรับจ้างรับบายก็อ่าได้โอกาสในช่วงนี้แหละเนาะอ่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
หน่อยเบิดช่วงนี้ไปก็หา หน่อไม้หน่อหยังก็อยากอึดได้บาด
โดย
เราก็หา
ช่วงนี้ก็เริ่มอึดแล้ว
อืม อึดแล้วก็แพงอีกบาทนี้เนาะน้อยก็เบิดช่วงหน่อไม้ก็ต่อยไข่มดแดงแล้วเนาะเอ้ยเนาะ
โดย แม่น
เออเออเออเอาสู้ๆไปพี่น้องเอ้ย ถือว่าดีใจเนาะบาทนี้ได้รับการช่วยเหลือแล้วอืมก็บ่เคยคิดบ่เคยฝันว่าสิมีแบบนี้เนาะ
โดย บ่ โดย
โดย
<laughs> อ่าอ่าดีใจนำฮู้ฮู้ฮู้แล้วบ่ชื่อชุมน้องนี่
อืมบ่ฮู้
ยังอ่านั่นบ่าวเวียดเนาะอ่าบ่าวเวียดอ่าบ่าวต้า
เอ้า เนาะ
อ่าเพราะว่า
บ่ตาส่วนน้อยบ่เวียดเคยได้ยินอยู่
บ่าวเวียดเคยได้ยินอยู่เนาะเออจะพอแล้วเคยเคยแถวนี้เนาะ
โดย
บ่าวต้าบ่เคยได้ยินเพิ่น
<laughs>
<laughs> อ่าเอาคือสิได้ฮู้จักกันเรื่อยอยู่ดอกบัดนี้
โดย
ฮู้จักแล้วเนาะอ่าเฮือนซานลานแป้นอยู่ไสพี่น้องเอ้ยกระทางขึ้นไปทางเฮือนสาวต้าเนาะ ก่อนสิฮอดเฮือนสาวแตวเพิ่นฮอด
โดย
อ่าฮอดเฮือนอันสาวแตวเพิ่นก่อนสิฮอดบ้านสาวต้าพี่น้อง แล้วก็สิขึ้นไปบ้านโพไซบ่
โดยนาผู้ไซ
อ่ามื้อนี้ นั่นก็เคสใหม่คือกันเนาะอ่าแม่น้องใหม่ว่าซั่นจังใดก็ถ้าเบิ่งถ้าชมในเด้อพี่น้องเด้อว่าชีวิตครอบครัวของเราอาสิเป็นแนวใด
โดย โดย
ว่าเมื่อวานนี่แหละเนาะโทรขอความช่วยเหลือ อ่าเพราะว่ามีอันชาวบ้านเนาะเพิ่นเห็นในคลิปแล้วก็เพิ่นเอาเบอร์ให้แล้วเนาะ
โดย
เพิ่นเอาเบอร์ให้แล้วก็โทรลงเบิ่งพี่น้องเอ้ย อ่าคือเจ้านี่ก็ มีทางไอ้จอยเนาะทางไอ้จอยเพิ่นพามาพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาก็ดีมุกดีใจนำก็จังซั่นแหละซั่นก็คือสิได้พุ่นละขึ้นไปเฮือนสาวต้าเฮือนน้องหมูก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
โดยโดย
อ่าทางนั้นก็เขาลุงสร้างเพิ่นเฮ็ดไป ฮอดใส่และเฮือนครัวเพิ่นแล้วแล้วบ่รู้ว่ายังขาดเหลือตัวใดนะ อืม มื้อนี้นี่แม่นทางเอื้อยแตวเราสิซื้อดินเด้อเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเรื่องเฮือนเรื่องชาตินี่ยังบ่พอว่าอันนี้เนาะเอา
โดย
โดยรอรอฟังไปก่อน
ดิน อ่าเอาที่เอาทางซะก่อนพี่น้องเอ้ย ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างน้ำนี่ก็ล้วนแล้วแต่ได้ รับการช่วยเหลือเนาะจาก
โดย
ทีมงานเขาอ้ายเพิ่นนำแน่พี่น้องเนาะ เอาโอเคซะเอื้อยเนาะโดยสบายดี
โดยสบายด
สีบายดีสบายดีเนาะ
เด้อ <laughs> ขอแต่ไม่แล้วคืนเนาะบ่ตา
เออ <laughs> บ่ได้ขอหยังดอกบ่
อ่าบ่ได้ขอหยังดอกอ่า นั่นสัตว์เนาะ
เบิ่งเนาะ
ถือว่ากระท่อมแล้วนี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ปุ๊กปุ๊กสองปีว่าจะว่านะโอ้ <laughs> อ่าหัวบ่แล้วอันนี้ก็คือไม้เฮือนเจ้าอันนี้ อืมแต่ว่ายังบ่มีโอกาส อ่าได้ปลูกได้เฮ็ดน้ำโมพี่น้องเอ้ยผู้ใดถ้าไปตั้งอยู่ดินเจ้าของผู้ละบัดนี้อืม ก็ อ่าเชื่อว่าเนาะเราก็คือสิ มีหลายๆคนเนาะอ่าสดสวยเข้ามาอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้วก็ อ่าถือว่าชีวิตครอบครัวแล้วก็โดดเดี่ยวอยู่เนาะแต่อ่ากระบาบอยู่พี่น้องเอ้ยจังใดก็หากว่าเนาะผู้รักผู้ใหญ่ท่านใดเนาะอยากให้ทางบ่าวต้าเป็นสะพานบุญให้ก็ยินดีเด้อพี่น้องเด้อก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมและก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย